มาว่ะมาว่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับ พอดีสนองมาผมก็จัดให้เลยแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะชนะไหมครับ มาดูกันนะ เอ้าหายครับ หาย นี่ ก็ใหม่ เดี๋ยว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 เอา
First blood.
กูยังไม่เริ่มยิงก็ยิงละ แพ้กดหนึ่งชนะกดสอง ขอตั้งใจเล่นแล้วกัน จึ๊บ จึ๊บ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  อึ๊บ ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เสียงผมจะติดติดขัดขัดหน่อย รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย เอ้า อุ๊ยยิงไม่ออก เดี๋ยวดู และ หาย ยิง
First blood.
เอือ เป็นไง ระยะหวังผล เอ้ยทุกคน ใครที่ยังไม่เข้าเล่น Free Fire อ่ะมาดูได้นะ เนี่ย จากจากเกาะสวรรค์กลายเป็นเกาะ ทรายแล้วเนี่ยทุกคนเกาะทรายแล้วเนี่ย ดูสิ น้ำมีอ่ะ ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะทุกคนเอาจริง ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ เพราะว่า มันดู มันมันดูไม่ธรรมชาติอ่ะ น้ำมันยังมีแบบ สีฟ้าๆอยู่ปนอยู่ได้ ทุกคนก็ว่าไหม นี่ ลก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 ร้อนร้อนร้อน ว้าว เอาแล้วครับสะกิดผมแล้ว โอ้ยโดนเล่นระยะอย่างนี้หมดชีวิตเลย
First blood.
โดนเล่นแล้วพี่น้อง มาแต่ผมจะแบบอยู่เงียบๆนะ อยู่เงียบๆผมจะไม่พูดอะไรมากๆผมขอตั้งใจเล่น แพ้เดี๋ยวไม่สมเกียรติเอา แกง
First blood.
ปืนออก ว่า พูดไม่รู้อะ ผมพูดไม่รู้เรื่องผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง มาครับมาครับมาครับอุ้ยนานจังเลยอ่ะรอนานมาก รอเปิดตัวนานมาก มาตรงนี้แน่ดูทรง ใช่ไหม เอ้าหายครับ นู่น เขาเห็นของจริงเลยเหรอ ลูก เฮ้ย เขายิงไม่บอกกันนะ นี่เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ไอ้วอลน่ะ
First blood.
มันจะได้ยินเสียงพัดลมปะ พัดลมอยู่ใกล้ๆผมเลยเนี่ย เครื่องโทรศัพท์ก็ร้อนด้วย เสียงขี่ขาดขาดนิดๆนะ แต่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  แต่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  แต่ ติวติว ติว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  โทรศัพท์ลื่น ลื่นหัวแตกเลย น่ะมันลื่นจนหันจอแบบไปข้างหลังเลย โทรศัพท์ลื่นเหรอไม่ ลื่นเพราะ เออ เหงื่อออก เออเหงื่อไม่ออก หนาเล่นระยะโว้ย ขึ้นเลยด้วยวะ เดี๋ยวเจอระยะจุก เดี๋ยวทำปาฏิหาริย์ให้ดู หาย วัดต่อ อ๋อ ไอ้ตุย โอ้ยไม่โดน วาย ไอ้วอลขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วทำไม อู้หูแดงแป๊ดจานเอ้ย
First blood.
โอ้ แดงแป๊ดอาจารย์ ไม่ได้วูมาด้วยนะประเด็นอะ มาเดี๋ยวทอนเดี๋ยวทอนให้ดู เดี๋ยวทอนให้ดู เดี๋ยวทอนให้ดู อันนี้จะมาทำไมมันคืออะไร มาเฉยโอ้เกะกะ ดูหน้าเล่นไม่ได้ มันเกะกะมาก
First blood.
อืม ไม่รู้เหตุผลนะยืนรอทำไม อู้แหลกแหลกแหลกเอ้า อู้แหลก อ๋อ เสียงโลดังเป้งเลยเมื่อกี้ น่ะยืนรอ อ๋อ อ๋ออ๋อเอาละ โอ้ลูกกระสุน อุ้ย โอ้มันแหลกอาจารย์ <laughs> ตายให้ก็ได้เนาะ ตายให้ก็ได้เนาะทีนี้ เออ ทำไมต้องวิ่งติดขัดด้วย บอกแค่แค่นี้ เนี่ยดูดิมันมันแหลกอ่ะไม่ไม่มันไม่แหลกมันค้าง ด้วยอะไรไม่รู้ ดูดิยิงปุ๊บค้างเลย เอาเอา ยิงไม่โดนโอ้เอา จะปิดไอวอลขังตัวเองทำไมฉัน ปิดไอวอลขังตัวเองทำไม มีไม่เข้าใจอยู่มาก อดคิวหนึ่งคิว ใครมีตั้งค่าคมๆบอกที น่าปืนมันไม่โอ้ว้าว
First blood.
ปืนไม่เดี๋ยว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  เรามีปัญหากับปุ่มยิงมาก เอ่อ ประมาณนี้ น่าจะใช้ได้อยู่ ลองเล็บมั้งนะ <laughs> สับโยกแล้วสับโยกสับโยก แล้ววิ่งมาแล้วครับว่ายังไง เป้ง ฮะเพื่ออ๋อ ไม่ใช่เลยว่ายืนรอนะ เอา อีหยังนี่
First blood.
ประเทศไทยช่างร้อนที่สุด ทำไมไม่เอาซองยามาให้ฉันด้วยฉันลืมบอกไปเลย เพราะช่วงนี้น่าจะถนัดซองยาวกว่าซองควงนะเพราะว่ายิงไกลเออแรงอ่ะ ดอกละร้อยอ่ะแต่ซองควง เหมือนแบบ โยนขี้หินไปโดนเฉยๆอ่ะ ขี้ดินไปโดนอ่ะ ไม่ระคายผิวเลยด้วยซ้ำ ผมว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมอะเชื่อปะ โอ้โห โอ้ โอ้แหลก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  ในกล้องจะเห็นว่าแหลกไหมก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้ รู้คือแหลกเห็นไหม
First blood.
ขนาดยิงได้ยังแบบแหลกแบบข้ามชั่วขณะแบบปึ๊ก แหลก แหลก อ๋อรู้แล้วเหตุผล เออ เป้ง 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 ส เอ้า นินจามาแล้ว โอ้วิ่งช้ามาก สับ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  หวังผลไม่โดน หวังผล หวังผล หวังผลไม่ได้ หวังผลแดงนะ ยิงไม่ออกแล้ว โอ้ขาเกิน
First blood.
เออคือเริ่มมานะแต่ตอนนี้มันค้างอะ เชื่อปะราบรื่นฮะ ฮะ หอนากาเหรอ นี่คือหอนากา เหรอ โอ้ โล่งโจ้งเลย โอ้โห อียิปต์ขนาดย่อมย่อม ไหนดูข้างบนหน่อย อุ้ย เห็นหลังคาปะโอ้ย โอ้ย แล้วจะปีนขึ้นหลังคายังไงครับทีนี้ อ้าว เรียบร้อยอะโอ้โห เฮ้ยใช้ข้างบนขึ้นได้ปะไม่รู้ ตื่นตาตื่นใจมากครับ อียิปต์สมัยใหม่อะดิ เฮ้ย ตกใจหมด ไม่โดน
First blood.
โอ้โหแหลกระยะจูบด้วยเมื่อกี้ โอ้ย ปิ้ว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  โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไม่ไม่มานี่นะแหลกอะมาแล้ว ดูนะอันนี้จะไม่แหลกนะมันจะลื่นปืดอะดูนะเนี่ยลื่นมากเฮ้ยลื่นเกินลื่นเกิน เนี่ยดูนะ พอง้างปืน เอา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 อย่าเพิ่งยิง หลบ อ่านแน่ โดน โอ้ยเมื่อกี้ปืนไม่รีโหลดนะ ได้เปรียบ น่ารีแล้ว
First blood.
อุ้ย แหลก อ่าชนะไปที่สกอร์แปดหก นะครับเอ้ยนะครับ เสียงไม่หรอครับเสียงไม่ดี โอ้โหจบไปที่แปดต่อหกนะครับเสียค่าไปเจ็ดเพราะว่าเสียชีวิต <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่